ตอนนี้ผมอยู่ตรงถนนแฮปปี้แลนด์สายสองนะครับ ตรงไปก็จะเป็นห้างแฮปปี้แลนด์นะครับ ซึ่งข้างหน้าก็จะเป็นจุดป้ายรถเมล์ลงที่บางกะปินะครับ ตรงข้ามเดอะมอลล์นั่นเอง และข้างบนก็จะเป็นสกายวอล์กนะครับ ซึ่งพอลงมาปุ๊บข้างถนนเนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีร้านอะไรบ้างนะครับเผื่อใครจะมาหาของกินแถวนี้ เมื่อเราลงสะพานลอยมาก็จะเป็นที่ขายโทรศัพท์แล้วก็ร้านจัดฟัน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นร้านทั่วไปนะฮะผมไปดูกันมีร้านอะไรบ้าง นี่มีร้านขายของทอดของกินนะ กระเป๋าก็มี นี่ ผ้าขนหนูร้านกาแฟฮะ ร้านเปลี่ยนนาฬิกา แต่ตรงไปตรงนี้ก็เป็นซุกี้หมาล่านะผมซึ่งเป็นร้านเปิดนะฮะ เป็นแบบสายพานนะผม ใครจะมากินห้ามนำเครื่องดื่มเข้าร้านนะและเปลี่ยนสายนาฬิกา ตรงไปนะครับเป็นร้านหอยทอดนะฮะแล้วก็มีคลินิกไม่ใช่คลินิกนะร้านกายาเนาะ แล้วก็ร้านแสนสุข ซาลาเปา นี่ก็ร้านขาย น้ำยาย้อมผมนะฮะ ก็ตรงไปครับกับข้าวปักใต้นะฮะ ซ่อมแซมเสื้อผ้า จงไปสารนะฮะ เปลี่ยนนาฬิกา นี่จงไปสารมีของขายเยอะแยะเลยนะเป็นพวกอ่าถักท้ออะไรพวกเนี้ยเป็นสายเขาเรียกอะไรที่เขาถักโครเชต์นะฮะ คลินิกทันตกรรม ก๋วยเตี๋ยว นะครับผม ร้านขายน้ำ นี่กาแฟนะฮะ ร้านทำผมก็มี นี่ขนมขนมขนม อันนี้ก็เป็นขนมต่างๆนะครับและขนมจีนของทอด เนี่ย เยอะเลย ซึ่งตรงไปก็มีของขายอ่าตลอดสองข้างนี่เลยครับผม เขาเรียกว่าตลอดทางเดินแล้วผม นะ ใครหิวก็แวะมานะซึ่งว่าบางกะปิเรามีของขายของกินเยอะแยะมากมายเลยครับผม เลือกซื้อเลือกหากันได้ ร้านตัดผมก็เยอะนะ แต่ถ้าอยากตัดผมเท่ๆดีๆก็ลาดพร้าวร้อยยี่สิบเฮมาแฮเนาะ ถ่ายอินอีกอะ ร้านขายข้าวสาร นี่ร้านขายทอง โจ๊กนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ตรงข้ามกับศูนย์อาหารแฮปปี้แลนด์นะ นี่เราเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะ ตรงนี้เป็นโจ๊กนะฮะ โจ๊กโจ๊ก ต่อนะครับผม นี่ป้าต้อยป้าต้อย อาหารตามสั่ง นี่อินเทอร์เน็ตร้านเกมออนไลน์ยังเปิดอยู่นะ เออ อ่า ถือว่าตรงนี้ก็สิ้นสุดแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นโรงกลึงนะครับผม สิ้นสุดแล้วร้านอาหารก็มีแค่นี้ครับผม ก็ตรงกับนี่เลย สุดทางของ แฮปปี้แลนด์ ฟู้ดเซ็นเตอร์นะฮะผม ก็สุดทางนี้ครับผม เป็นร้านอาหารนะครับ ข้างหน้าก็เป็นแฮปปี้แลนด์นั่นเอง สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย ใครอยากมากินก็มากันได้นะ แฮปปี้แลนด์ สายสอง